สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้วันอาทิตย์นะ มาทำความสะอาดรถพร้อมส่งมอบให้กับนะน้องชายนี่เลยนะครับ ในเรื่องของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะเดี๋ยวมารับรถพรุ่งนี้ วันนี้วันหยุดก็เลยมาทำความสะอาดไว้นะครับพรุ่งนี้เรื่องงามยามดี9โมง9นาทีเดี๋ยวน้องชายจะมารับรถนะในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งคันนี้เลยนะ บอกได้เลยนะครับ มีของดีนครสวรรค์ด้วยในส่วนของท่อเปียท่อไอเสียนะ นี่เลยเดี๋ยวพามาชมความสวยงามก่อนเลยนะ ในส่วนของทางด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น S นะรุ่น S กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำแบบนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาใหม่เนาะล่าสุดหรูหราแบบนี้เลยปี 2022 พร้อมกับโลโก้อีซูขนาดใหญ่ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะ แล้วก็ในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งคันนี้อ่ะดูความสวยงามกันก่อนเลย นี่นะครับ การจัดทรงคันนี้นะครับโหลดหน้า 2 หลัง 3 นิ้วนะ เอาไว้ใช้งานด้วยนะ แล้วก็แอบซิ่งไปในตัวด้วยนะ ในส่วนของตัวโปรแม็กซิ่งของเรานะวันนี้นี่ครับ แม็ก SMRS นะครับลายเวลแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับครอบเบรกครอบดุม สีน้ำเงินน็อตล้อ สีดำนี่จากร้าน MJ นครสวรรค์นะครับแม็กซิ่งยางซิ่งจัดทรงพร้อมโปรเลย พ่วงกับ Isuzu ของเราไปเลยนะ ในส่วนของโปรแม็กซิ่งนะ ทางด้านท้ายออฟจะลึกๆแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว แม็ก 10.5 นะ ความกว้างนะนี่ออฟลึกๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ขอบดุมสีน้ำเงินน็อตล้อสีดำแน่แอบซิ่งแอบซิ่งนะครับล้อนะครับจะล้นประมาณนี้นะ ถ้าเป็น 10.5 นะครับ ถ้าเกิด 9.5 ทางด้านหน้านะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมในส่วนของตัวออฟ 9.5 และ 10.5 นะ ในส่วนของด้านท้ายไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบโคมแดงโคมแดงแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โคมแดงนะ มือเปิดก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ คันนี้แอบซิ่งนะ ในส่วนของตัวแม็กซิ่งจากร้าน MJ แล้ว นี่ของดีเมืองนครสวรรค์ทุกคันนะครับ ใส่เกือบทุกคัน ในส่วนของท่อนะครับ ท่อซิ่งนี่ท่อซิ่งของเปียท่อไอเสียนะครับ เดินเส้นตรงจากทางด้านหน้าเลยยาวเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะ เสียงเขาเล้าใจมากเลยนะ ในส่วนของเปียท่อไอเสียนะครับ ของดีเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะ นี่สวยๆแบบนี้เลย โหลดหน้า 2 หลัง 3 นิ้วจัดโปรให้พร้อมโปรแม็กซิ่งนะ ท่อซิ่งจัดให้เลยนะ นี่ ใครสนใจนะครับ อยากได้นะครับทรงนี้หรือว่าอยากได้ในส่วนของตัวแคป S นะ ติดต่อผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนิยนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับน้องแล้วเนาะนี่เลยครับสวยๆแบบนี้เลยนะ ติดต่อมานะครับ 13,900 บาทสำหรับรุ่นนี้นะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะ กับเราอีซูซุเสนิยนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ อยากได้ทรงไหนแบบไหนจัดให้นะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ออกได้นะนี่เลยนะครับ ออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านต้องผมนะครับ สุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนิยนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> โอ้รอหน้าดูนะวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ